絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะแอมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีการ GGwowGOTV ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Unleash Blading ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง GG SAOUB New นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 6 แล้วนะครับผม ก็ได้ว่าหายไปประมาณ 1 เดือนเลยนะครับผมที่เราไม่ได้ทำอัปเดตข่าวสารของ SAOUB รู้สึกว่า ช่วงนี้ที่เราพลาดไปว่ามีกี่ตู้นะมีอยู่2ตู้ใช่ไหมถ้าเป็นกาชาหลักก็จะมี ชินอนกิโมโนซัมเมอร์แล้วก็รีฟากิโมโนซัมเมอร์ถามว่า2ตู้นี้ผมถามว่าผมได้เปิดไหมก็ได้เปิดนะครับแล้วถามว่าเกลือไหมก็เกลือทั้งคู่เลยนะครับผมเนาะชินอน rate up 1ธรรมดา1เกลือแดกรีฟาธรรมดา1เกลือแดกก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอัปเดตไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายก็อาจจะมีช่องบางช่องที่ทำอยู่นะผมก็เหมือนกับอาซึนะแหละที่ผมไม่ได้ทำแต่ว่าอันนั้นคือยอมรับว่า เหตุผลที่ไม่ได้ทำคืออันนั้นมันไม่สบายแต่ว่าไอรีฟาชินอนที่ผมไม่ได้ทำคือขี้เกียจแค่นั้นแหละจบ นั่นแหละคำตอบเดียวของจักรวาลเลย เหตุผลที่ไม่ทำขี้เกียจครับเพราะว่าตอนที่ผมอยู่บ้านเพื่อนรู้สึกว่าตอนนั้นที่ผมไม่ได้ทำก็อยู่บ้านเพื่อนแล้วตอนนั้นคือมันร้อนมาก ก็เลยไม่ทำแม่งเลยละกันนะผมเพราะว่ามันเสียเวลาตรงที่ต้องมานั่งเขียนนั่งเขียนก็เลยแบบไม่ทำแม่งไอ้สัตว์ แก้ปัญหาโดยการที่ไม่ทำแม่งแล้วก็นั่งไลฟ์ นั่งปั่นอีเวนต์แทนจบครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้เป็น part ที่ 6 แล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวละครใหม่ที่มานี้เป็นตัวละครซัมเมอร์ท่านผู้ชมนะและที่สำคัญตัวละครตัวนี้กลับมาอีกแล้วแต่ว่า ในการกลับมาครั้งนี้ไปกลับมาที่ ใช้สีผมเดิม นะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เคยมาในซัมเมอร์ในรอบนึงแต่รอบนี้เขาขายซ้ำใหม่แต่ว่าเขาขายในฐานะ เส้นผมคนละสีนะผมเนาะซึ่งตัวละครใหม่ที่มานี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคืออาซึนะจังเองนะครับผม ก็หลายๆคนน่าจะรับทราบบันนี้แล้วนะครับว่าตัวละครใหม่ที่มานี้คืออาซึนะซัมเมอร์เองนะครับผมแล้วถามว่าเอ้ยทำไมถึงเขาขายซ้ำตามที่บอกครับ มันขายคนละร่าง <laughs> คือต้องเข้าใจว่าอาซึนะเนี่ยมันมีอยู่สองร่างใช่ไหมก็คือร่างผมส้มแล้วก็ร่างผมฟ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น เข้าใจตรงกันนะท่านผู้ชมเนาะก็แน่นอนนะครับผมตู้ใหม่ที่มาคืออาซึนะซัมเมอร์เองนะครับผมเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่าในตู้นี้ผมก็คืออาซึนะซัมเมอร์เนี่ยเป็นตัวละครธรรมดาด้วยนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าใครที่ขาดตัวละครประเภทนี้แล้วก็ใครที่โอยอาซึนะต้องบอกเลยว่าตู้นี้คือไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเนาะแล้วแน่นอนนะผมก็คลิปนี้เดี๋ยวมีการพูดข่าวเพิ่มเติม จากคลิปนี้ด้วยแต่ว่าในการพูดข่าวเพิ่มเติมในคลิปนี้เราก็จะมาพูดในย้อนหลังแทนครับผมกะว่าจะพูดหลังจากที่เราพูดถึงอีเวนต์เสร็จนั่นเองนะครับผมเนาะก็แน่นอนข่าวที่เราพูดก็น่าจะมีแค่2ข่าวซึ่งจะเป็นข่าวที่เป็นรูปภาพนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่กาชากันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนั่นเองนะผมเนาะ ก็หน้าตาตู้ก็จะประมาณนี้เลยครับผมเนาะชื่อตัวละครนะครับผมเนาะ Beach Water Fairy นั่นเองครับผมเนาะเห็นไหมตามที่บอกครับเป็นตู้ธรรมดาเนาะก็เรียกว่าเป็นตู้แรกของซัมเมอร์เลยครับผมที่เป็นตัวละครธรรมดานั่นเองนะครับผมเนาะส่วนในการเปิดกาชา นะครับผมก็เป็นกาชาแบบปกติเลยคือ step 125 step 2 250 step 3 125นั่นเองก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ สำหรับอาสนะตัวนี้นะครับผมเนาะเป็นสายดาบเลเปีย ธาตุมืด นะผมเนาะลักษณะการโจมตีเป็นการโจมตีแบบเวทนะครับไม่ใช่กายภาพเนาะแล้วก็ต่อมา skill ตัวนะครับก็จะมี skill Charge Field Assault แล้วก็ Enhance เองนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแปล skill เลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงนะผมเนาะและที่สำคัญลืมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้คือคลิปแรกของอัปเดตข่าวสาร UB เลยที่แบบผมอัปเดตก่อนที่ตู้กำลังจะมาเร็วๆนี้คือต้องบอกเลยว่าไอ้ตู้ใหม่ที่กำลังจะมาคืออาสนะซัมเมอร์ใช่ไหมก็คือตู้อาสนะซัมเมอร์เนี่ยมันมาวันที่ 31 ตอนบ่ายโมงแล้วประเด็นคือไอ้คลิปที่ผมอัดอยู่ตอนเนี้ยผมอัดประมาณ วันที่31ตอนเที่ยงท่านผู้ชม บอกเลยว่าเฮ้ยอีก1ชั่วโมง ตู้จะมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> อีก1ชั่วโมงคือตู้มันจะมาแล้วว่าคือแบบเฮ้ยผมอัดแบบห่าง1ชั่วโมงอ่ะคือบอกเลยว่าคลิปนี้คือคลิปแรกเลยเหตุผลที่ผมทำก็ เผื่อคนบางคนอาจจะอยากรู้ความสามารถไงใช่ไหมว่าความสามารถเป็นไงอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกทีละ skill เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาคำเตือนนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดมีการพูดลิ้นพันพูดเร็วไปหรือพูดสะดุดหรือพูดเสียงแหบกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วย นะครับผมก็ทางเราก็จะพยายามสุดความสามารถละกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเลยนะครับว่าความสามารถเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วมันแต่ skill charge ธรรมดานะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีเวทนะครับผมเนาะดูแลเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่ม field นะครับธาตุมือหนึ่งเกตนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่มชาร์จกับทีมเรานะครับผมเนาะประมาณ 20% เองนะครับผมเนาะก็อันนี้ skill charge ธรรมดานั่นเองนะครับผมเนาะต่อมาเมื่อ skill charge เข้าสู่ Enhance Mode นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีเวทนะครับผมเนาะดูแลเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอาสนะนะครับก็จะทำการเพิ่ม stack damage นะครับผมเนาะให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับผมเนาะประมาณ 7% นะครับสูงสุด 30 เป็นเวลา2 turn เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอาสนะก็จะทำการเพิ่ม field ธาตุมืดแล้วก็ เพิ่มชาร์จ 20%ด้วย นะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้ลืมบอกเพิ่ม field ธาตุมืด1เกจนะอันนี้ลืมบอกเลย แล้วก็เพิ่มชาร์จ 20%ก็ลักษณะสกิลชาร์จ Enhance Mode ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ต่อมาสกิลที่2ก็คือสกิล Assault เองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะในดูแลเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอาสนะนะครับก็จะทำการเพิ่ม buff นะผมเนาะต้านทานกายภาพนะครับให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับประมาณ 20%เป็นเวลา 2 turn เองนะครับผมเนาะก็ลักษณะสกิล Assault ธรรมดาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะต่อมาเมื่อสกิล Assault เข้าสู่ Enhance Mode นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะดูแลเป้าหมายเดียวนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอาสนะนะครับก็จะทำการเพิ่ม buff ต้านทานกายภาพ ให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับผมเนาะประมาณ 20%เป็นเวลา2 turn เองนะครับผมเนาะแล้วก็ความสามารถนี้ก็กลับมาอีกแล้วคืออาสนะก็จะทำการเพิ่ม critical damage เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันเพิ่มคนละอย่างกันท่านผู้ชม ถ้าเกิดเป็นสกิลชาร์จมันคือเพิ่มโจมตีเวท แล้วก็ถ้าเกิดเป็นของฝั่ง Assault เพิ่ม critical damage เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้โอเคเอาใหม่เอาใหม่แล้วผมก็คือหลังจากที่อาสนะเพิ่ม buff ต้านทานกายภาพแล้วใช่ไหมก็อาสนะจะทำการเพิ่มcritical damage รู้สึกว่าในการเพิ่ม cri นี้เป็นการเพิ่ม cri แบบ stack damage ให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับผมเนาะประมาณ 7%นะครับสูงสุด 30 เป็นเวลา 2 turn เองนะครับผมเนาะก็ลักษณะสกิล Assault Enhance Mode ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่า เฮ้ย ทั้ง 2 สกิลคือแตกต่างกันนะ สกิลชาร์จ เพิ่มโจมตีเวท สกิล Assault นะครับเพิ่ม Critical Damage เอ้ยถือว่า เฮ้ยถือว่าดีนะสกิลถือว่าไม่ก๊อปไม่ก๊อปถือว่าใช้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาสกิล Enhance Mode นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทให้แก่สมาชิกแนวหน้านะครับประมาณ 10%เป็นเวลา 2 turn เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะมีการเพิ่ม Critical Damage ให้แก่สมาชิกแนวหน้าด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือประมาณ 10%เป็นเวลา 2 turn เอาง่ายๆคือสกิล Enhance Mode เนี่ยมีเพิ่มโจมตีเวทและเพิ่ม Critical Damage ให้แก่สมาชิกแนวหน้าอย่างละ 10%นาน 2 turn ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสกิล Enhance Mode เองนะครับผมเนาะต่อมา Incarnate Skill นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทนะครับผมเนาะเป้าหมายเดียวนั่นเองนะผมเนาะแล้วก็ต่อมาความสามารถเช่นนี้กลับมาอย่างเงี้ยต้องบอกกันเลยนะครับว่า Critical กับโจมตีเวทอันนี้เขาแบ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มทีละ step กันเลยนะผมเนาะขอเริ่มตั้งแต่โจมตีเวทก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรามี buff โจมตีเวทนะครับ 15%เพิ่ม 15%ถ้าเกิดเรามี buff โจมตีเวทประมาณ 30%เพิ่ม 10เพิ่มเอเพิ่มอีกประมาณ 15%นะครับเอาอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจไหมมี 15 เพิ่ม 15 นะครับ มี 30 เพิ่มอีก 15 ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาของฝั่ง critical damage นะครับถ้าเกิดเรามี cri 15% เพิ่ม 10% ถ้าเกิดเรามี critical อีกประมาณ 30% เพิ่มอีกประมาณ 15% ก็ ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจ กันเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Special Skill นะครับผมเนาะ Incarnate Combo แล้วก็ ชาร์จแตกกันเองนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา rune ของอาสนะซัมเมอร์นะครับก็จะเป็นการลดการใช้ mana 5% ไม่จำกัด turn นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่มโจมตีเวทนะครับ 6%นาน 2 turn เองนะผมเนาะซึ่ง skill จะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็น ธาตุแสงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Party Skill นะครับผมเนาะเมื่ออาสนะเป็นหัวหน้าทีมนะครับผมเนาะก็จะทำการเพิ่มIncarnate 25% นะผมเนาะซึ่ง skill จะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุแสงนะครับแล้วก็ Maximum Incarnate นะครับ 125%เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Member Skill นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มโจมตีเวทให้แก่สมาชิกธาตุมืดนะครับผมเนาะก็ 1% นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Special Partner นะครับก็คือน้องยูกิทั้งเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปใหม่กันเลยนะครับผมสำหรับอาซึนะซัมเมอร์หรือว่า Bleach Water Fairy เองครับผมเนาะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดี ความสามารถหลักๆของอาซึนะตัวเนี้ยมีอยู่ 3 อย่างคือ 1. แจก โจมตีเวท 2. แจกคิและก็ 3 มีการแจกต้านทานกายภาพด้วย ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้คือเฮ้ยความสามารถโอเคเลยแล้วซึ่งประเด็นคือไอ้ความสามารถประเภทนี้รู้สึกว่า มันทำมาแล้วประมาณ 2 ตัวคือ 1. อาสนะแต่งงาน 2. ซิลิก้า 2.5 ปีนะครับผมเนาะก็แน่นอนนะครับว่าใครที่ไม่เคยมีอาสนะแต่งงาน หรือซิลิก้า 2.5 ปี บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้คือแนะนำเลยนะครับผมบอกเลยว่าคือแนะนำจริงแนะนำจริงแต่ว่าใครที่เคยมีแล้ว อย่างเช่นพวกซิลิก้า 2.5 ปี หรือว่าอาสนะแต่งงานก็ใครที่อยากข้ามได้ก็ข้ามได้เลยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือเป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับผมก็แน่นอนใครที่เคยมีแต่ใครที่ไม่เคยใครที่แบบในทีมไม่เคยมีอาสนะแต่งงานหรือว่าซิลิก้า 2.5 ปีเนี่ยก็เปิดได้เปิดเถอะ นะครับผมด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครธรรมดาด้วยแต่ว่าใครที่อยากข้ามก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับผมเนาะแต่ว่าใครที่ไว้อาสนะก็ตามสะดวกท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะก็ลักษณะความสามารถก็ประมาณนี้เลยนะผมเนาะก็ผมก็ไม่รู้ผมจริงๆอยากจะบอกว่า ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่า จะมีใครได้ยินที่ผมพูดไหมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าในคลิปนี้จะพูดเสียงลิ้นพันหรือเปล่าถ้าเกิดลิ้นพันก็กราบขอโทษด้วยกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็แน่นอนในตู้นี้ก็จะมีนอก rate ด้วยครับผมรีฟา สตีฟาเทเรียชินอนโซลุสอาสนาเฟอร์รี่แดนนะครับผมเนาะยีโจปีใหม่ตัวนี้ผมยังไม่เคยมีเลยนะครับแล้วก็ส่วนพี่คายปีใหม่ตัวนี้ผมเคยมีแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่ายังไม่ได้อัพเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาในการขายของตู้อาสนะซัมเมอร์ตู้นี้นะครับเริ่มขายตั้งแต่วันที่31เดือน7นะครับเวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่31เดือน8นะครับถึงเวลาเที่ยง9เองนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าในการขายคือขายประมาณ1เดือนเต็มๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะจบแล้วนะครับผมสำหรับกาชาเองนะครับผมเนาะต่อมาอีเวนต์นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ ranking เองครับผมเนาะก็ อีเวนต์ ranking รอบนี้ครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ story ของน้องซีเวจัง chapter ที่2นะครับผมเนาะซึ่งสำหรับอีเวนต์นี้ของที่แจกหลักๆก็จะมี rune ของอาสนะซัมเมอร์1 rune นั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่31เดือน7เวลาบ่ายโมงจนถึงวันที่15เดือน8นะครับผมเนาะเวลาเที่ยง9เองนะครับผมเนาะแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานได้มีการขาย ได้มีการขายอาวุธหินเขียวใหม่ครับผมก็จะเป็นอาวุธธนูท่าน้ำนั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่ไม่เคยมีธนู ธาตุน้ำในดีเลยก็สามารถใช้หินเขียวของท่านเนี่ยมาแลกได้นะครับผมเนาะอันนี้คือ stat คร่าวๆนะครับผมเนาะส่วนความสามารถนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่กับตัวละครที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยจะเพิ่มโจมตีแล้วก็โจมตีเวทนะครับประมาณ 9% ก็ความสามารถได้ว่าใช้ได้เลยนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าใครที่ไม่เคยมีธนูธาตุน้ำก็ เอามาใช้แทนกันก่อนได้เลยนะครับผมเนาะแต่ว่าใครที่เคยมีแล้วก็ใครอยากได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะโอเคก็ เรา ประกาศไปแล้วเนาะทั้งกาชาแล้วก็อีเวนต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแน่นอนนะครับว่าบ่ายโมงนี้ก็เจอกันสำหรับ live stream นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาก็ตามที่บอกครับเดี๋ยว ท้ายนี้เราจะมีข่าวอะไรมาบอกนะครับผมเนาะก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับข่าวนี้ผมได้ข่าวมาจากน้องเกณฑ์รู้สึกว่าน้องเกณฑ์เขาอยู่ในกลุ่มของ UB กลุ่มหนึ่ง นะครับซึ่งประเด็นคือไอ้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เขาคอยปล่อยข่าวหลุดของ UB ที่กำลังจะมาอัปเดตเร็วๆนี้ ซึ่งข่าวที่เราเจอจะมีอยู่2ข่าวคือข่าวแรกคือ รูปภาพ Original Battle ครั้งใหม่ก็แน่นอนนะครับว่า Original Battle ซีซั่นหน้าคือจะเป็นธาตุมืดแต่ว่าธาตุต่อไปอันนี้เรายังไม่รู้นะครับผมเนาะแล้วก็รูปภาพต่อมาต้องบอกเลยว่าอันนี้คือผมตกใจมากเลยนะครับในที่สุดตัวละครตัวนี้ก็มีวันเกิดสักทีก็คือน้องยุยจังนั่นเองครับท่านผู้ชม น้องบอกเลยว่าตอนนี้คือน้องยุยจังนะครับมีวันเกิดเป็นของตัวเองแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสำหรับน้องยุยจังเนี่ยเกิดวันที่ 1 สิงหาคมเลยนะครับแน่นอนนะครับว่าวันเกิดน้องเนี่ยมันจะมา4 ทุ่มนี้ของประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นก็ เตรียม Happy Birthday กันได้เลยนะครับผมเนาะสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับน้องยุยจังก็ในที่สุด น้องยุยจังก็มีวันเกิดของตัวเองแล้วผมก็กะแล้วว่าเฮ้ยยังไงยุยจังมีวันเกิดแน่นอนเพราะว่าผมแอบเอะใจตั้งแต่ ตู้ของ IF แล้วเพราะว่าคือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผม ได้ไปดูข่าวหลุดของ IF แล้วประเด็นคือมันมีรูปภาพของตู้ยุยจังผมก็แอบคิดว่าเฮ้ยมันเป็นตู้วันเกิดของน้องยุยจังหรือเปล่าวะสุคือเฮ้ยมันคือวันเกิดจริงๆก็ได้ว่าเอาซะผมตกใจเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันเกิดยุยจังเนี่ยเกิดวันที่1 เดือน 8โอถึงว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครที่ โอยยุยจังก็ เตรียมเปิดได้เลยนะผมสับตัว IF ส่วน ฝั่ง UB ก็น่าจะแจกเพชรเฉยๆนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมนั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวสารของ UB part ที่ 6 นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีการลิ้นพันก็กราบขอโทษด้วยผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เสียงผมเป็นไรก็ขอโทษ ด้วยแล้วกันนะครับโอเคท่านผู้ชมนั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับไปละบ๊ายบาย เจอกันบ่ายโมงนะครับสำหรับ live stream เนาะไปละ see ก็ผมบ๊ายบายครับ